ทุกคนเราจะพาทุกคนนั่งข้ามสะพานลอยนะ สะพานลอยแห่งดั้งเดิมเลย ข้ามทางรถไฟหาดใหญ่ ที่เดียวจ้ะทุกคน นี่ฮะ เดี๋ยวจะเจอตลาดกิมหยงด้วยนะจ๊ะถ้าเกิดใคร มาเที่ยวหาดใหญ่ จะได้รู้จักนี่ฮะ นั่นรถไฟเห็นไหม สถานีรถไฟหาดใหญ่ ฝั่งโน้น นี่ฮะ เส้นนี้ไปยะลาปะดังเบซา เดี๋ยวลงก็จะ เจอตลาดกิมหยงอยู่ตรงข้ามนะจ๊ะ ตรงนี้จะเป็นสี่แยกสะพานลอยแล้วก็ เดินไปนิดเดียวก็ตลาดกิมหยงนะจ๊ะ นี่พัดอุทิศ1สาย1ตรงนี้นะ สาย1สาย2สาย3ไปเลยไล่ไป นี่ฮะ ตลาดกิมหยงอยู่นี่เลย เข้าทางนู้นก็ได้ทางนี้ก็ได้นะรอยน้ำท่วมเห็นไหม โอเคเนาะ ตรงไปก็จะเป็นหน้าหอนาฬิกาแล้วก็ เดินไปตลาดสดได้แต่ถ้าเกิดใครจะไม่ไปตลาดสดลงหน้าหอไม่ลงใช่ไหมตรงไปก็จะเป็นเจอวงเวียนน้ำพุแล้วก็เลี้ยวขวารถคันนี้จะเลี้ยวขวาไปมอ ไปคอหง วัดคอหงนะฮะทุกคน แต่ถ้าเกิดจะไปสงขลาก็เลี้ยวซ้ายตรงสามแยกค่ายเสนาณรงค์อะทุกคน ง่ายๆเลยนั่งสองแถวไปก็ได้นั่งรถตู้ไปก็ได้ขับรถไปเองยิ่งสะดวก นี่ฮะ เห็นไหมจากกิมหยงมาพูดยังไม่ทันจบเลย ถึงหน้าหอนาฬิกาแล้วทุกคนนี่ เดี๋ยวจะให้ชมหน้าหอนาฬิกาตรงนี้ เนี่ยตลาดสดเดินไปข้างหลังนี้เองทุกคน ถึงแล้วหอนาฬิกา เห็นไหมกิมหยงอยู่ตรงนั้นเองประมาณ300 เมตร นี่ฮะหอนาฬิกา นี่ฮะหอนาฬิกากำลังซ่อมฮะน้ำท่วม นี่ฮะ หอนาฬิกาหาดใหญ่ ตลาดสดก็จะอยู่หลังตรงนี้เลยทุกคนตลาดกิมหยงเดินไปประมาณ300 เมตรนี่ฮะ หอนาฬิกาแต่นี่เป็นหอไม่มีนาฬิกานะฮะตอนนี้ เห็นไหมฮะพอเจอตรงนี้ปั๊บก็จะเจอวงเวียนน้ำพุ วันนี้น้ำไม่พุแล้วฮะทุกคน หลังน้ำท่วมเขาก็ไม่เปิดน้ำแล้วฮะ นี่ฮะ ไป สนามกีฬากลางโรงพยาบาลหาดใหญ่เรากำลังมุ่งหน้าไป เส้นเขาคอหงส์ทุกคนค่ายเสนาณรงค์แล้วก็มุ่งหน้าไปมอ.แต่วันนี้เราจะไปตรงแถวคลองเรียนก่อนนะฮะทุกคน กะจะไปกิน KFC แล้วก็ตั้งกองบัญชาการ ไลฟ์สด นะฮะออนไลน์อยู่ที่นั่นจากทุกคนจะ เดี๋ยวเจอกัน EP หน้านะทุกคน นี่บรรยากาศในเมืองหาดใหญ่ ฝั่งที่เรียกว่าเป็นเทศบาลนะฮะใกล้กับหาดใหญ่วิทยาลัยวัดเกาะเสือ นะครับซ้ายมือก็จะเป็นจุติจำได้ไหมจุติเมื่อก่อนดังมาก โอเคเนาะตรงไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็จะถึงมอ.ก่อนนะฮะแล้วก็จะถึงคลองเรียนแล้วก็เซ็นทรัลเฟสติวัลจ้ะ ให้กำลังใจทุกคนนะฮะน้องต้นข้าวอาการดีขึ้นแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเรากลับมาร้องเพลงภายในวันสองวันนี้แหละเนาะ จะได้ฟังเสียงเพราะๆของน้องเขาต่อไปให้กำลังใจทุกคนนะครับทุกคนก็ลงคลิปพยายามลงคลิปอะไรที่แบบว่ามีประโยชน์นะฮะ แล้วก็เป็นสาระบันเทิงแล้วก็เมาท์มอยน้องต้นข้าวดราม่าอะไรไป เพื่อจะได้ไม่เครียดทุกคน อันนี้รถสองแถวไปคลองแงะทุกคน คลองแงะเขาดังในเรื่องของเต้าหู้ฮะ เต้าหู้ทอดเต้าหู้ สร้างชื่อไปขายในงานวัดทับกระดานงานพี่พึ่งอ่ะเราเห็นแล้วอร่อยทุกคน นี่หาดใหญ่วิทยาลัยทุกคนโรงเรียน โอเคเนาะเดี๋ยวเจอกันนะที่คลองเรียนจ้ะทุกคน